สุนัขหนัก 20 กิโลกรัมให้กินยังไงคะ สุนัขป่วยเป็นอะไรครับ เป็นหัดค่ะ ตอนนี้เดินไม่ได้ เหมือนขาหมดแรงไปค่ะ อย่างน้อยจะเห็นว่าน้องตอบสนองดีขึ้น หมอบอกว่าน่าจะขึ้นสมองแล้ว วิธีทานวิธีใช้จะมีแนบไปด้วยครับ ขึ้นสมองไม่น่ากลัวครับสำหรับมะโฮ ถ้ามีไข้กินอาหารเองไม่ได้น่ากลัวกว่า อันนี้ต้องเร่งด่วนครับ สั่งเพิ่ม2กล่องค่ะ ลุกเดินได้แล้วดีใจสุดๆเลย แต่ขายังไม่แข็งแรง ว่าจะให้อีก2กล่องค่ะ มีโปรไหมคะ จากที่นอนเป็นผักกินหมดไป1กล่องเริ่มหมอบคลานลากได้2ขาหน้า พอหมด3กล่องลุกเดินได้แต่ยังเซไปเซมา ขาหลังยังไม่ค่อยแข็งแรงแต่ดีขึ้นเยอะค่ะ ดีใจสุดๆเลย ดีใจด้วยครับ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วครับ
แม็กมาหาแม่แล้ว แม็ก แม็ก มา